กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงมาติดตามสถานการณ์อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ครับผมเนาะ ที่สองครั้งครับผมที่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นมาจับโชคให้พี่ให้น้องครั้งแรกเป็น80ได้ออก80ดีๆครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา225ออก52เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เฮามาเจอกับคุณยาย ตัวไหนแม่ตัวไหนแม่ ไหนครับเอามาทางนี้นะแม่ ฮะ เอาจีบลงแล้วบ่943ครับท่านผู้ชม943ที่คุณแม่เพิ่นจับได้เนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวพอเที่ยงจะลองพาพี่พาน้องไปสัมภาษณ์กับคุณแม่เพิ่นเบิ่งพอเที่ยงผมลงทางลงจากรถมากครับผมยังบ่ได้ฮู้เรื่องราวว่าคุณแม่เป็นคนเป็นผู้ใดเนาะเป็นหยังเพิ่นต้องมาล่ำอยู่หน้าศาลของเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับผม
จ๊ะเดินมาได้
ใส่พ่อให้เบิ่งแน่พ่อ
ปังจากพี่ด้านหน้านะคะ ขอพรจากแม่นี่ได้นะคะ
พ่อเอามาตรงนี้แน่พ่อ
ปังปังรวยๆค่
ครับ
ลอตเตอรี่ไว้หลังจากที่
ะ
เป็นตัวเลขของคุณแม่ที่เพิ่นจับได้ครับผม394เนาะ
ไหน
394ครับ
จับปิงปองได้ตัวไหนแม่943
943ซื้อลอตเตอรี่ได้394
อ๋อ ช่วงที่แม่เพิ่นจับ ปิงปองได้394บ่ครับ
943
943
ซื้อลอตเตอรี่ได้ 394
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ได้ 394อ๋อครับผม
เอาตัวนี้ไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวแม่ไปหาซื้ออยู่อุบลอีกว่าจ้า
แม่อยู่ไสนี่
อยู่บนค่ะ
อุบลบ่โอ้ยคนบ้านเดียวกันตัวนี้ พอเที่ยงก็ตามหาคุณยายอยู่เนาะที่เพิ่นฟ้อนเมื่อกี้นี่พอเที่ยงยังบ่ได้ฮู้เรื่องราวว่าคุณแม่เป็นหยังเพิ่นต้องมาฟ้อนอยู่หน้าศาลเจ้าแม่ฮันนี่พอดีพอเที่ยงตามหามาเจอคุณแม่แล้วก่อนคุณแม่จะกลับเดี๋ยวเฮาลองไปถามเบิ่งเนาะสวัสดีครับแม่สวัสดีครับโอ้ยให้ถามมึงแน่จังเมื่อ ให้ถามเนี่ยจักหน่อยนะครับผม บ่ได้ถามน้ำหมู่เลยงานเพิ่งมาผมเพิ่งลงรถ แม่เป็นจังไหนคือจังได้มาฟ้อนอยู่หน้าศาลเจ้าแม่ฮันนี่
ถูกรางวัลก็เลยมาแก้บนเพิ่น
เอาแม่เอาถือเอานะครับผม คือ ครับ
ได้น้องเสียบให้ค่ะ
ได้แล้วได้แล้วคือแม่บนจากศาลเจ้าแม่ฮันนี่แม่นบ่ครับผม
บ่ค่ะบนอยู่บ้าน
โอ้บนอยู่บ้าน ว่าถ้าถูกรางวัลสิมาไหว้เพิ่นอยู่ที่ศาล
แม่น
อ๋อ
สิมาฟ้อนให้เบิ่งว่าซั่น
อ๋อครับผม
ให้ถูกลอตเตอรี่ถูกเลขเด้อว่าซั่นเอาให้ดังทะลุฟ้าไปเลยว่าซั่น
ครับ อ๋อ
ค่ะ ก็ซื้อตัวแรกเลยแล้ว625
โอ้แม่ได้625เลยบ่
แม่นได้วิ่งได้หาสองตัวนำ
โอ้ย โอ้
ได้เบิดทุกตัวเลย ค่ะ ก็
<laughs>
เลยมาคันบ่มาก็บ่สำบายใจเนาะ
ครับแม่น
ก็มา ได้น้อยได้หลายก็มาตัว
แม่นอยู่ครับเพื่อว่าเฮากลับมาเฮาจะมารางวัลใหญ่เนาะ
แม่น
แล้วที่แม่ว่าแม่ฝันได้55นี่แม่ฝันว่าจังใดนะคะ
ฝันซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วลอตเตอรี่ก็ถูก
ครับ
55นั่น
ครับ
ฝันเบามือไปอันจกเอาอัน กุ้งมันอยู่ในสระแม่นเอามือล้วงลงไปสิ
สอนกุ้งเนาะค่ะเนาะ
ได้กุ้งเต็มมือหนึ่งโจโกอยู่ก็เลยว่าโอ้ลอตเตอรี่ซื้อไว้นี่ถือคักๆ
ครับ
ก็ถืออีหลี
โอ้ถือกี่ดี
แม่น
ซื้อไว้ 55
งว ดนี้แม่ฝันบ่ครับงวดนี้ฝันหรือยังเขาได้ฝันแต่ว่าแม่
ยังบ่ทันได้ฝัน
จับปิงปองให้ FC เพิ่นเนาะ
ค่ะ
ได้ตัวไหนก็แม่จับปิงปอง
943 943
943คุณแม่นี่จังหวัดอยู่จังหวัดใดครับผม
วนค่ะ
อุบลบ้านเดียวกันกับพ่อเที่ยงเนาะแม่อยู่บ้านใดเนาะ
อยู่ในเมืองค่ะ
โอ้อยู่ในเมืองเอานะครับผมท่านใดชื่นชอบตัวเลขกับคุณแม่เพิ่น943ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะเดี๋ยวพ่อเที่ยงจะเขียนใส่สมุดให้พี่น้องในแคปหน้าจอขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับแถนสัมภาษณ์ครับผมงวดไหนแม่ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
เอาจัก2 ใบ 3 ใบเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แล้วเอาแบบเอาสิได้เอามารับมางานเลยเนาะแม่เนาะ
เอาเพชรบ้านแพงแล้วมา
โอ้ ก็ถือว่าที่หนึ่งเพชรบางแพงเลยเนาะแม่เนาะ
ซื้อบ่ซื้อหน่อยได้ยายเทื่อละ 3-4 พันดู
โอ้ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณหลายๆครับโยนที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะครับผมเนาะวันนี้พอเที่ยงก็เลยมาเจอกับคุณแม่เพิ่นเป็นคนอุบลคือกันงวดที่ผ่านมาเพิ่นถือทั้ง3ตัวถือทั้งลอตเตอรี่55ครับผมงวดนี้เพิ่นก็เลยมาล่ำแก้บนอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่แล้วเพิ่นก็จับปิงปองให้พี่ให้น้องก็คือ
5,000 6,000 ดู เบิดเทื่อละ 5-6,000
ตัวไหนก็เหรอ
943
943ครับผม943ท่านใดชื่นชอบก็ลองเอาศูนย์ประกาศมาจดไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ไอสตาร์ channel ไปครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องทางไหนอยากได้ของดีไปขายไปขายเรียกเงินเรียกทรัพย์กะไปฟังจากปากผู้พร้อมๆกันครับพอเที่ยงได้เลยครับผม กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องช้างนี่ความเป็นมาคือประเทศไทยเฮานี่มันมีช้างคู่บ้านคู่เมืองมาตลอดมา
ครับ
มาพระกษัตริย์องค์ใดก็สร้าง ที่เป็นมหากษัตริย์ต้องใส่ช้างคู่บ้านคู่เมือง จึงเป็นประเพณีนับถือช้างเป็นคู่บ้านคู่เมืองมาแม้แต่ธงชาติสมัยก่อน
ครับ
ก็ยังใส่ช้างสามเศียรทางเอราวัณ ทวนมาเปลี่ยนเป็นธงสามสีทุกวันนี้
ครับ
คือคู่บ้านคู่เมืองเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันไม่คุ้น
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
สำหรับญาติโยมเอาไป เรื่องพุทธคุณอันนี้อยู่ด้วย
อืม
กรรมที่เขาสร้างมา ทำดีผู้นั้นก็ได้แล้วไว้ ทำบ่ดีก็ค่อยสิได้ขึ้นไปเองเสียท่านหมู่บ่ได้เด้
ครับ
มันจะอยู่น้ำบุญที่กันสร้างขึ้นมากุศลที่สร้างมันสิลงไหลบ่ทอกัน ผู้นึงเร็วผู้นึงช้าบ่ใช่ว่าน้อยใจว่าเอ๊ะกูเฮ็ดสิตายคือบ่ได้คือหมู่บ่แม่นเดี๋ยวสักวันก็หลวงปู่ดวงธรรมเพิ่นทุกองค์เพิ่นสิซอย
ครับ
คือถือว่าเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหาเพิ่นแล้วเป็นลูกเผิงลูกเทียนนะบ้านเฮาเอิ้น นี่ล่ะ
วิธีเอาไปใส่เด้ครับปู่
อันนี้สินี่ ให้เอาไปถือไว้ซื่อๆเด้อเอาใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองเปิดห้านแล้วไว้หน้าห้าน มีกิจการเอาไว้กิจการ
คันเป็นพ่อค้าแม่ขายเขาใส่กระต่าเงินจังซี่บ่ครับผม
แม่น พอไปหยังคือบ่อย่างสี ย่านคุ้มกิเลสเจ้าของบ่ได้
อืม
ไปสีแล้วมันบุญไหว
ครับ
นี่ยังบุญไหวกันอยู่เดียวนี่ มันเรื่องบอกว่าอย่าไปสีแล้วไปเมียเขาสั่งไปเพื่อโอ้ยมันผิดนะทั้งวินัยทั้งศีลทั้งบาปทั้งเกยังเฮ็ดบ่ได้นะมันผิดทั้ง
ครับ
ผิดต่อทั้งโลกพร้อมนะ
อืมครับผม
จะมาเพิ่นให้ถือไว้ซื่อๆเอาไว้คันมีหยังว่าโอ้ยมันคือบ่ดีแต่ยกใส่หัว เหมือนนวดอธิษฐาน คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่สีหอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมาเจจีในเมืองไทยเพราะว่าปูคูนปูซ่าปูมันต้องไปฝึกอยู่ภูเขาคุ้ยเบิดคือประเทศลาวปูมะโรงปูบนมาก นะอยู่ ผู้เบานี่ก็จะเป็นสายของหลวงปู่เพิ่น
ครับ
นาที่มีชีวิตอยู่คู่มือนะยังมรณภาพนี่คือหลวงปู่เร็ว นั่นมันโน่
ครับ
นี่ ยังมีชีวิตอยู่นะเด้กับปู่ศรีนอกจากเพิ่นก็มรณภาพไปเบิดแล้ว แต่ว่ามีเหลือแต่ลูกหลานลูกเหลนคืออาตมานี่ก็ เพิ่นเอิ้นว่าหลานเขย
อืมครับผม
ผู้แม่ออกคือได้นะนั่นหลานสาวเพิ่นอีหลี
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นออกจากหลานเพิ่นบ่ได้คันไปแล้วก็เปโลดได้หาน่ะที่เว้าไปบ่ฮู้แล้วแต่ว่าเพิ่นได้คุมอยู่ตลอด
ครับโอ้ยสาธุ
นั่นล่ะความเป็นมา จังว่าได้มาเฮ็ดเป็น
สาธุสาธุ
น้องสร้างขึ้นมา อันนี้บาทเพิ่นให้ตักเป็นบาทใหม่ เวลาไว้บาทคือกองเขากองเขาคือเขา อย่างอื่นไม่ใส่ ไม่ใช่กองเขาไว้แต่เวลาปลุกเสกนี่น้องสร้างถึงได้มีกองเขาจะไปหาซื้อกองเขา เขามีแต่น้องสร้างนี่งาสร้างหนังสร้างอยู่ในนี้เบิดมี อันนี้ให้เบิด ว่าจริงบ่จริงนะเฮ็ดมันเกี่ยวกับสร้าง แล้วอยู่บ้านนี่ก็เป็นบ้านดอนสร้างบ้านมันต้องน้ำสร้าง
สาธุสาธุสาธุ
ต้องขอสร้างนี่เขาบูชาไปเบิดต้องขอสร้าง ต้องขอสร้างเขาอยู่บูชาเบิดนี่หมดเลยไปมาขอไปจนเอาไปจะน้องสร้าง แต่ว่าเป็น มาคือเป็นสิริมงคลแน่ ในโลก